อ่า
เออเดี๋ยวจะมาสักอย่างหนึ่งอ่ะมันทำให้กิจการก็เนี่ย
เปิดว่าผักหมดนะคะ
ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับ
แต่ปลาทอดนี้ก็ต้มตำอย่างอร่อยแล้ว
กำลังเดินทางกลับครับผม Nfuu Fishing Team
เอ้ทริปนี้มีความสุขมากครับ
พี่แอ๊เอาหมวกสีดำให้หน่อย
เฮ้ยผมจะบอกให้พวกคุณรู้นะ
ว่า
เสร็จแล้วไปปั่นจักรยานกันต่อนะฮะ ความสะอาดของพวกเราเนี่ย
ทำไมเลยครับ
เมื่อคืนลงเรือพวกคุณแปรงฟันปะครับ อ่ะตูมบิมมี่ก่อนบิมมี่เป็นไงบิมมี่แปรงฟันไหมลูก
ไม่ได้แปลง
เยี่ยมอ่ะ
สา
อ่าแต่ส่วนตัวผมผมจะพูดให้ฟัง
แปลง ว่า
ไม่แปลก
ไม่แปลง
นอนใช่ไหมอ่า
ใครแปลงนี่ประหลาด
ดูลักษณะของมันก็มี รู้รู้เด็กเด็กๆทั้งหลายอย่านอนตื่นสายเป็นเด็กเกียจคร้านตื่นเช้าจะได้ชื่นบานสมองชื่นบานแล้วก็บานสดใส
อ่า จะ จะ จะจะ จะ อ่าอ่ะ
อาบน้ำล้างหน้าถูยี
เออ
มาสีทิ้งเร็ววันแต่งตัวเร็วไว
จะ จะ
รับประทานอาหารเร็วไวเสร็จแล้วจะได้รีบไปตกปลา
จะ อ่า
ทาเนยหวานเนยแยมสักนิดเอ้าทำแป้งฟิตก็ติดใจเราเอ้าทานมหวานก็ยิ่งเข้าเข้าลอยถูกใจเราป้าเมาป้าเมาอี
จะจะ อ่าอ่ะ อะไรเนี่ย
สูบบุหรี่อยู่ก็ถ่ายเนาะ
คุณมอร์นิ่ง โอ้
Good morning teacher see you again ครับ
ย
เก้า